สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shitsuren Tarot นะครับวันนี้นะครับเราจะมาดู pick a card นะครับกันในหัวข้อที่ว่า คุณนะครับคู่ควรกับคนรักแบบไหนนะครับเรามาดูกันว่า character ของคนรักหรือว่าความรักที่เข้ามาเนี่ย แบบไหนที่คู่ควรกับตัวคุณนะครับคนแบบไหนที่เข้ามาแล้วคู่ควรกับตัวคุณที่จะเป็นคนรักแล้วก็ส่งเสริมก็เป็นความรักที่ดีนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าครับก็เลือกกันได้เลยครับ4กองเหมือนเดิมครับ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับผม ไม่ต้องนึกถึงใครนะครับแล้วก็เลือกขึ้นมา1กองเมื่อเลือกได้แล้วสามารถกดข้ามไปดู time stamp ได้เลยครับ สวัสดีครับส่วนเลือกไพ่กองที่1นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่า คนนะครับ แบบไหนนะครับที่คู่ควรที่จะเป็นคนรักของคุณนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนลักษณะแบบไหนที่ถ้าเป็นคนรักของคุณแล้วเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีมากยิ่งขึ้น ไปได้ดีมากยิ่งขึ้นมีความสุขกันมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าดูจากไพ่เปิดมานะครับจะเห็นว่ามันมีไพ่5ไม้เท้าตรง5ไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะยุ่งอยู่กับงานที่แบบมีหลายอย่างให้ต้องทำนะครับแล้วเป็นคนที่เหมือนกับมีความคิดของตัวเองค่อนข้างสูงนะครับบางทีเนี่ยเหมือนกับไม่ได้เป็นคนที่แบบออตามคุณหมายความว่าไม่ได้เป็นคนยอมคุณมันเลยมีไพ่ที่เหมือนกับแบบเป็นคนที่ค่อนข้างไฟกันนิดนึงแต่ว่าไพ่5ไม้เนี่ยมันเป็นการไฟที่แบบ อาจจะมีการถกเถียงคุยกันประเด็นนู้นประเด็นนี้กันได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันขนาดนั้นเพราะมันเป็นการแบบหาข้อสรุปที่มันแบบจะได้ข้อสรุปที่ลงตัวเพราะนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็เลยเหมือนว่าแบบเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นแบบมันเหมือนเป็นการทะเลาะที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดีมากยิ่งขึ้นมันเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น นะครับประมาณนั้นก็คือไม่ใช่คนที่แบบเอ่ยเฉยไม่ใช่คนที่แบบ จะยอมคุณทุกอย่างอาจจะมีการขัด บ้างบางประเด็นที่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ อะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ตัวไพ่เนี่ย ตัวเขาคนเนี้ยถ้าดูจากข้อเสียเนี่ยผมมองว่าเขาค่อนข้างจะเป็นคนคิดมากคิดเยอะแบบ9เหรียญ9ดาบตรงนี้นะครับเพราะว่าไพ่มันออกมาว่าเป็นคนที่ค่อนข้างขี้กังวลระดับหนึ่งแม้ว่าตัวเขาเนี่ย จะ เขาเรียกว่าอะไร จะเหมือนแบบภายนอกจะค่อนข้างจะมีความขยันมี passion มีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างดีแต่ในใจจริงๆอ่ะค่อนข้างจะมีการเก็บตัวแล้วค่อนข้างจะมีความกังวลค่อนข้างเยอะนะครับมันไม่ได้บ่งบอกถึงความแย่ในความสัมพันธ์นะเพราะว่าภายนอกเนี่ยจะเห็นว่ามีทั้ง1ไม้แล้วมีทั้ง The Star มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างจะไปได้ดีมันค่อนข้างจะมี passion มีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ The Star มันเหมือนแบบเห็นความหวังในความสัมพันธ์นี้ถ้าสมมติว่า เขามาเจอคุณเมื่อไหร่หรือว่าความสัมพันธ์คุณเจอเขาแล้วนะครับมันจะค่อนข้างจะแบบมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะไปทางไหนจะ เดินหน้าไปยังไงมันมีความหวังไปถึงขั้นแบบสร้างครอบครัวแต่งงานอะไรประมาณนั้นได้เลยเพียงแต่ว่าตัวเขาเป็นคนขี้กังวลหรือเป็นพวกแบบนอนไม่หลับได้ด้วยนะครับคือแบบนอนยากกังวลเยอะคิดเยอะอะไรประมาณนี้แล้วรวมกับไพ่ด้านล่างที่เป็นไพ่ Hermit กับไพ่เก้าถ้วยเนี่ยมันเหมือนเป็น เขาค่อนข้างจะมี space ส่วนตัวค่อนข้างมากเป็นพวกแบบคิดเยอะเงียบๆเก็บอยู่กับตัวเองบางเรื่องบางราวที่เขาแบบ ตั้งเป้าหมายในชีวิตบางทีเขาก็ไม่ได้แบบออกมาบอกคุณง่ายๆแล้วเขาก็มีความสุขกับตัวเองได้โดยบางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องมีคุณอยู่ข้างๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าค่อนข้างจะมี space แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับสำหรับ คนที่แบบจะเป็นคนรักคนกองที่1ได้แต่ถ้าเห็นว่าจะเห็นว่ามันมีสามเหรียญ สามเหรียญตรงนี้ก็เป็นคนที่อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นคนที่มีลักษณะที่ว่า เขาแม้ว่าจะมีข้อขัดแย้งจะมีอะไรต่างๆแต่เขาเป็นคนเก่งนะเขาเป็นคนที่แบบสามารถ หาข้อสรุปกันได้เวลาคุยก็ไม่ได้ทะเลาะนะก็คือแบบเหมือนแบบคุยกันเพื่อหาข้อลงตัวการงานค่อนข้างเก่ง นะครับแล้วก็ตัวสามเหรียญก็เป็นไพ่ที่ผมบอกถึงการสร้างเงินสร้างความมั่นคงได้อย่างดีถ้าเขาได้เจอคุณเนี่ยอาจจะมาจากลักษณะที่ว่าเริ่มจากการเป็นเพื่อนจากเป็นเพื่อนร่วมงานหรือจากคุยอะไรกันเพื่อแบบสร้างบางอย่างร่วมกันหรือเพื่อนอาจจะแนะนำก็ได้นะครับมันเหมือนมี connection บางอย่างอยู่ให้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมกันไพ่มันออกมาเป็นเชิงกิจกรรมด้วยนะครับเพราะว่าห้าไม้กับสามเหรียญมันเป็นลักษณะของการ ได้เจอกันจากการทำกิจกรรมการทำกิจกรรมกันบ่อยๆกันบ่อยๆนะครับก็อาจจะทำให้ เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ได้คนคนนั้นจะเข้ามาในลักษณะนั้นนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างช้าถ้าดูจากไพ่จะเห็นอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาค่อนข้างคิดเยอะแล้วก็เป็น Hermit เป็นเก้าถ้วยความสัมพันธ์ก็เลยค่อนข้างช้าแต่ว่ามีความมั่นคงแบบอัศวินเหรียญนะครับประมาณนั้น ถ้าถามว่า character เขาเป็นยังไงอย่างที่ผมบอกไปนะครับโดยสรุปเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นคนคิดมากคิดเยอะแล้วกันแล้วบางเรื่องก็จะเก็บไว้กับตัวเองไม่ได้พูดไม่ได้อะไร แล้วมักจะมีเวลาของตัวเองมี space ของตัวเองอยู่ที่ ไม่จำเป็นต้องแบบมีคนอื่นอยู่ ก็ได้นะครับแต่ว่าเขามองว่าความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยมันโอเคมันลงตัวมันเห็นว่ามันสามารถไปต่อได้เพียงแต่ว่าเขาก็ยังต้องการ space บางส่วนอยู่แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความคิดเป็นของตัวเองบางทีเวลาคุยกันเขาจะไม่ยอมคุณ 100% ก็จะมีการพูดคุยถกเถียงกันบ้างแต่ไม่ได้รุนแรงแบบห้าไม้นะครับก็เป็นคนที่แบบมันทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนขึ้นอ่ะแบบเหมือนกับเช่นเราชอบอย่างนี้เราไม่ชอบอย่างนี้คุยกันเพื่อหาจุดลงตัวอะไรประมาณนั้นได้ แล้วก็สามเหรียญที่แบบเป็นคนที่มองการไกลสร้างเก็บเงินเก่งสร้างทำงานสิ่งต่างๆสร้างอะไรความมั่นคงได้ค่อนข้างเก่ง นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรื่องงานก็เก่งด้วยแล้วก็ แต่ว่าก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวได้พักผ่อนเหมือนกันเป็นคนคิดเยอะคิดมากลักษณะก็จะเป็นประมาณนั้นครับความสัมพันธ์เนี่ย ไปต่อได้อย่างเรื่อยๆนะไม่ได้หวือหวานะครับอาจจะมีบ้างเป็นช่วงๆเพราะมันจะมีหนึ่งไม้ออกมาอยู่ก็จะแบบ ช่วงที่รู้สึกดีก็อาจจะพุ่งตัวอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าแบบพอมันไปได้เรื่อยๆแล้วปรับสมดุลกันได้แล้วเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงอาจจะไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะครับก็จะไปได้เรื่อยๆอย่างมั่นคงนั่นเอง ก็ขอจบคำทำนายจากกองที่1เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีเลือกไพ่กองที่2นะครับผมเรามาดูกันว่า คุณนะครับ คู่ควรนะครับกับคนรักแบบไหนความรักแบบไหนที่คู่ควรสำหรับคุณนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนรักที่มีลักษณะแบบไหน character แบบไหนนิสัยแบบไหน ที่คู่ควรสำหรับคุณนะครับ ถ้าดูจากไพ่เนี่ยจะเห็นว่าสำหรับกองที่2เนี่ยมีไพ่ที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงการเดินทางค่อนข้างเยอะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อาจจะมีการที่แบบใช้ชีวิตไม่ติดอยู่กับที่ก็ได้หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทำนู่นทำนี่เยอะก็ตามนะครับบาง energy อาจจะแบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะเช่นอาจจะไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศบ่อยนะครับแต่ว่าอาจจะแบบเหมือนมีการเปลี่ยนงานเปลี่ยนทำนู่นทำนี่บ่อยๆก็เป็นไปได้สำหรับกองนี้นะครับเพราะว่าไพ่มี Chariot มี6ดาบมี3ไม้ที่เป็นแบบการรอคอยอยู่อีกฝั่งมี Wheel of Fortune มี Tower คือมันเหมือนแบบเป็นไพ่ของคนที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆตลอดเวลารวมถึง ถ้าแปลง่ายๆตรงตัวคือเขาอาจจะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยมีการเดินทางไปต่างประเทศมีการอะไรทำให้ต่างฝ่ายจะต้องรอคอยกันแต่ช่วงเวลาที่ได้เจอกันเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามี2ถ้วยมันเป็นความเข้ากันได้เลยนะครับ ตัวไพ่เนี่ยบอกว่าแม้ว่าจะมีปัญหาแม้ว่าจะมีเรื่องระยะทางแม้ว่าจะมีเรื่องเวลาหรืออะไรที่มันทำให้คุณและเขาห่างกันเนี่ยแต่เขาก็จะมีความพยายามนะครับที่จะทำให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้แบบ6ดาบแล้วมีการรอคอยแบบ3ไม้นะครับมันเหมือนแบบเป็นยิ่งห่างยิ่งคิดถึงกันนะครับแล้วก็แบบพอเจอกันก็แบบลงตัว2ถ้วยมีความสุขนะครับเพราะนั้นคนเนี้ย คนที่คู่ควรกับความรักของคุณเนี่ย จะเป็นคนรักของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะผมมองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะ โรแมนติกนะแล้วก็ มันมาจาก อาจจะมาจากลักษณะของพรหมลิขิตก็ได้โชคชะตาให้มาเจอกันก็ได้คือมันเข้ากันได้อยู่แล้วมันรู้สึกดีกัน มีความรักต่อกันมีความรู้สึกดีต่อกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีระยะห่างได้เข้ามาเหมือนกันนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่างที่ผมบอกไปว่าบางคนอาจจะไม่ได้มีเรื่องของระยะทางก็ได้จะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงทำให้ช่วงเวลาอะไรต่างๆมันไม่ตรงกันแล้วก็ตอนเริ่มแรกที่เจอกันอ่ะผมว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างจะเดินหน้าไปได้ด้วยเร็วด้วยความรวดเร็วนะครับเพราะว่ามีไพ่ Chariot ออกมานะครับ แล้วก็มีตัว Empress เนี่ยมันก็เป็นความอุดมสมบูรณ์มีความ เขาเรียกว่าแบบดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีนะครับมีตัวเนี่ย ราชินีเหรียญด้วยนะครับมีลักษณะของ character ที่แบบเป็นคนที่เป็นแบบมีความเป็นแม่สูงทั้งสองอย่างถ้าเขาเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็น character นี้ได้เหมือนกันคือเขาสามารถ take care ดูแลคุณได้นะครับโดยที่แบบ จะบอกว่าเหมือนยอมก็ได้ระดับหนึ่งคือเหมือนว่ายอม take care แบบกินข้าวไหมซื้อของให้ไหมไปรับไปส่งไหมอะไรคือแบบเป็นคนที่ take care คุณได้ดูแลคุณได้ไม่ว่าแล้วก็อาจจะแบบช่วย take care คุณเรื่องเงินได้ด้วยดีเหมือนกันนะครับผม ตัวเขาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น Wheel of Fortune หรือว่า Tower ที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันเพราะนั้นเนี่ย คุณอาจจะถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยมันอาจจะได้เจอแบบกระทันหันได้เจอจากอย่างรวดเร็วความสัมพันธ์เดินหน้าไปอย่างรวดเร็วแล้วก็อาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงทำให้ห่างกันอย่างรวดเร็วได้เช่นกัน นะครับแล้วเพียงแต่ว่า แม้ว่าความสัมพันธ์ช่วงแรกหรือช่วงเจอกันเนี่ยจะมีการมีระยะห่างมีอะไรก็ตามเนี่ยแต่สุดท้ายอ่ะก็จะจบลงมันก็จะหยุดความสัมพันธ์เนี้ยก็จะหยุดลงที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอยู่ดีนะครับเพราะอะไรอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวเนี้ยมันตัวไพ่เนี่ยจะมีลักษณะของการเดินทางเนาะ Wheel of Fortune ก็หมายถึงการเดินทางได้เพราะเป็นการบินผ่านอากาศ บนท้องฟ้าใช่ไหมครับแต่เนี่ย Tower สุดท้ายเนี่ยความสัมพันธ์ก็จะตกลงมาอยู่กับคุณ จะแบบไม่บินและจะไม่เดินทางแล้วนะครับพอความสัมพันธ์มันเริ่มลงตัวทุกอย่างก็จะอยู่นิ่งนะครับอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่แบบ แปลกลางๆแล้วกันเนาะก็คือแบบเหมือนเป็นคนที่แบบมีระยะทางแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยจะแบบทำให้มีความห่างกันบ้างมีการรอคอยกันบ้างนั่นเองนะครับสำหรับกองที่2ก็ character ของเขาก็ประมาณนี้ครับเป็นคน โดยสรุปนะรักกันอยู่แล้วเข้ากันได้อยู่แล้วมีแค่ระยะห่างมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยเข้ามาทำให้มันมีความต้องรอกันแล้วก็ ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างจะดูแล take care คุณอย่างดีเหมือนแบบ คอยมาดูแลเลยอะนะครับไม่ได้แบบว่า สมมติว่าจะกินข้าวเนี่ยเขาอาจจะเลี้ยงคุณเลยก็ได้เขาอาจจะไม่ได้แบบจะแบบหารกันอะไรเงี้ยครับมันเป็น character แบบนั้น ก็คือเป็นป๋าเลยอะพร้อมเปย์อะไรอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับกองที่2ก็ประมาณนี้ครับก็ขอจบความทำนายเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับส่วนเลือกไพ่กองที่3นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่า คุณนะครับคู่ควรกับคนรักแบบไหน character ของเขาคนที่คู่ควรกับตัวคุณเนี่ยจะเป็นแบบไหนแล้วก็ความ จะทำให้ความรักเนี่ยมันความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ลงตัวและชัดและดีมากยิ่งขึ้นนะครับต้องเป็นคนแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน เหมาะกับความรักแบบไหนนะครับ ถ้าดูจากตัวไพ่เนี่ยราชาออกมาถึง3ใบนะครับแถมมี Justice ออกมาอีก บ่งบอกว่าคนเนี่ย นิ่งเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งมาก character ค่อนข้างนิ่งมากสำหรับกองที่3คนที่คุณคู่ควรเนี่ย เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมีความใช้เหตุและผลค่อนข้างสูงเพราะว่าราชามีทั้งราชาดาบ ราชาเหรียญราชาถ้วยนะครับตัวราชาเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงธาตุลมอยู่แล้วในความเป็นราชาเพราะนั้นจะเป็นเหมือนแบบมีความรู้มีเหตุผลมีอะไรต่างๆเข้ามาคุมไม่ว่าจะคุมเรื่องความคิดคุมเรื่อง ภายนอกปัจจัยภายนอกทรัพย์สินหรือว่าคุมเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเขาสามารถคุมได้อยู่เพราะนั้นผมถึงบอกว่าค่อนข้างนิ่ง นะครับความสัมพันธ์นี้กับคนนี้จะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงแม้ว่าเขาอาจจะมี character เหมือนเขาอายุจริงๆเขาอาจจะเป็นเด็กแต่ตัวเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับ แต่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะเพราะว่ามีไพ่ Empress ออกมา Empress เนี่ยเป็นไพ่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วมีความเป็นแม่สูงเพราะนั้นเนี่ยมันจะมี character ของความอ่อนโยนอยู่ บ้าง ไม่บ้างสิผมมองว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่มีความอ่อนโยนมีความมีเสน่ห์มีความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวเขาเนี่ยจะค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแข็งนอกอ่อนในคือประมาณว่าข้างในอ่ะจริงๆแล้วก็คือคิดแล้วก็แบบมีความปรารถนาหลายๆอย่างแหละมีทั้งเรื่องอารมณ์มีความตัวราชาถ้วยก็คือเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แต่อารมณ์จริงๆก็คือเป็นคน empathy ก็คือเป็นคนที่สามารถเข้าถึงความรู้สึกของผู้อื่นได้เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้เพียงแต่บางทีไม่ได้แสดงออก บางทีก็จะควบคุมตัวเองไว้ไม่ให้แสดงเยอะเกินไปหรือเรื่อง แบบภายนอกที่มันเป็นความมั่นคงบางทีตัวเองก็ รู้สึกว่า อยากจะ มองความมั่นคงให้มันดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เอาความคิดเอาเหตุผลคุมไว้ก็เลยนิ่งอะไรประมาณนี้ครับเหมือนแบบมันก็เลยจะค่อนข้างนิ่งค่อนข้างเยอะก็เลยผมต้องบอกว่าคนคนนี้ลักษณะเหมือนแบบเป็น แข็งนอกอ่อนในก็คือภายในค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนปกตินี่แหละแล้วก็มีความอ่อนโยนด้วยเพราะมี Empress เพียงแต่ว่าเรามี Justice คุม ตัวเขาเนี่ยมี Justice คุมคือแบบ มีเหตุและผลคุมอ่ะถ้าสมมติว่าเรารู้สึกแบบ เหมือนตัวเขาอ่ะเอาถ้าเทียบง่ายๆคือถ้าแบบเป็นแบบเนี่ยเขาแบบ รู้สึกดีกับใครเขารู้สึกชอบใครแต่ว่าถ้ามันไม่ work หรือมันไม่เท่าเทียมกันหรือมันไม่โอเคเงี้ยเขาก็สามารถคุมตัวเองให้มันอยู่ในกรอบได้ไม่เดินหน้าไม่อะไร ไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีความเป็นเอาดาบ ล้อมรอบตัวอยู่คือเอาเหตุและผลเอาความคิดอะไรต่างๆคุมตัวเองไว้อยู่เลยทำให้ดูเป็นคนนิ่งๆนะครับภายนอกนิ่งๆแต่จริงๆอาจจะแบบ รู้สึกแบบเป็นคนใจดีเป็นคนอ่อนไหวเป็นคนเข้าใจคนอื่น แล้วก็มีความรักให้แก่กันได้อะไรเงี้ยครับคนนี้จะประมาณนี้ แล้วก็มีตัวอัศวินเหรียญที่มีความมั่นคงที่ผมบอกไปว่าตัวเขาค่อนข้างนิ่งแต่ว่าความสัมพันธ์มันไปได้ไงคือคนนี้คู่ควรกับเป็นคนรักของคุณเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันมีความมั่นคงในความสัมพันธ์กับคุณเขารู้สึกดีกับคุณเขาก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบตัวอัศวินเหรียญได้นะครับ แต่ก็ มันก็จะมีความยากแหละเพราะว่ามี5ถ้วยนะครับตัว5ถ้วยอ่ะมันต้องให้เวลาเขานิดนึงในความสัมพันธ์นะครับเพราะว่ามันมีบางอย่างที่เหมือนกับว่าตัวเขาเสียดายบางอย่างอยู่ถ้าสมมติว่าเขา กลัวการผิดพลาดเขากลัวการเสียใจเขากลัวอะไรต่างๆเพราะอาจจะมีประสบการณ์อะไรต่างๆกลัวถ้วยที่มันล้มเนี่ยครับ นะครับกลัวว่าถ้าสมมติว่าเดินหน้าความสัมพันธ์กันไปหรือมีความสัมพันธ์กันไปมากกว่านี้หรือว่าอะไรยังไงแบบในความรักกันมากกว่านี้มันจะค่อนข้างจะ กลัวว่าแบบถ้าเลิกกันแล้วจะเสียใจอะไรประมาณนั้นนะครับคือเป็นคนที่ค่อนข้างจะกลัว ในสิ่งที่ เขาเรียกว่าแบบบางทีก็ไม่ต้องกลัวก็ได้เพราะว่าคือแบบ ถ้วยมันหกแต่ว่าหกไป3ถ้วยแต่มันยังเหลืออีก2ถ้วยไงคือมันไม่ได้ว่าแย่ขนาดนั้นแต่เขาก็ไม่อยากที่จะพลาดไม่อยากที่จะเสียใจอีกอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านประสบการณ์ในเรื่องความรักมาก่อนแล้วไม่อยากให้มันผิดพลาดอีกก็เป็นไปได้สำหรับคนนี้นะครับแล้วก็ตัวอัศวินไม้แต่ว่าตัวเขาเนี่ย ถ้าให้พูดถึงบางจุดอ่ะเขามี passion นะถ้าสมมติว่าเขาเดินตาม passion ตัวเองเขาจะพุ่งเลยจะเห็นว่าไพ่ไม้ไม่มีเลยมีมาเป็นอัศวินใบเดียวคือหมายถึงว่าธาตุไฟหรือ passion เขาถ้าสมมติว่าเขาชอบใครเขารู้สึกดีกับใครจริงๆอ่ะ เขาอาจจะ ลุกเข้าไปเลยในเชิงแบบ อาจจะเป็นเรื่องแบบ passion อะเรื่องแบบว่าอยากจะชวนทำกิจกรรมนู่นอยากทำกิจกรรมนี่หรือแม้แต่เรื่องแบบ18บวกก็ได้เขาอาจจะชัดเจนในเรื่องแบบนั้นออกมาได้เหมือนกันคือเหมือน เป็นสายกิจกรรมและสายลุยอ่ะเพราะนั้นบางทีถ้าเรื่องที่มันแบบ มันก็เลยเหมือนบางทีบางจุดนะถ้าสมมติว่า มันมีไฟเกิดขึ้นในใจเขาว่าเขาอยากจะทำสิ่งนี้กับคุณเขาอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณเขาอยากจะไปไหนมาไหนกับคุณด้วยไฟอันเนี้ย ถ้ามันจุดติดเขาจะพุ่งเลยนะครับประมาณนั้นแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบความโรแมนติกความแบบเป็นแบบถ้วยเป็นแบบเหรียญความมั่นคงเนี่ยเขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับประมาณนั้นเลย character เขาก็เลยเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากจะให้เขา เดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณได้เร็วมากยิ่งขึ้นคุณอาจจะต้องพาไปทำกิจกรรมต่างๆหาจะความตื่นเต้นทำนู่นทำนี่ที่มันทำให้เขารู้สึก สนุกรู้สึกจุดไฟในตัวเองได้ขึ้นมา ไม่ให้แบบหลุดออกมาจากกรอบที่เขาสามารถคลุมจากด้วยเหตุและผลของเขาได้เนี่ยเหมือนแบบบางทีถ้าให้พูดก็เหมือนแบบบางทีเราไปเที่ยวสนุกเนาะบางทีก็สนุกจนลืมจนเสี่ยง เช่นแบบไปสวนสนุกเนี่ยเราก็ไปเล่นอุปกรณ์เสี่ยงๆกันใช่ไหมครับอะไรประมาณนั้นก็คือต้องทำให้เขารู้สึกสนุกทำให้เขารู้สึกว่า มันอยากจะเสี่ยงเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณประมาณนั้นมันก็ถ้าเขาจุดไฟติดในตัวเองเมื่อไหร่เนี่ยความสัมพันธ์มันจะเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึงแล้วก็หากิจกรรมที่มันทำให้ มี passion จุดไฟในตัวเขาขึ้นมาได้ทำอะไรบางอย่างที่เป็นกิจกรรมที่ทำหรืออาจจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆที่มันตรงกับความต้องการของเขาในอนาคตก็ได้อย่างที่ผมบอก passion มันก็คือแบบ เช่นเรื่องการงานอย่างเงี้ยถ้าคุณคุยเรื่องการงานหรือการลงทุนถ้าสมมติเขาชอบการลงทุนเขาอยากเก็บเงินได้เท่านี้เท่านั้นถ้าคุณพาเขาไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการเงินอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้จุด passion ในตัวเขาก็จะเข้ากันได้ดีเพราะว่าตัวเขาค่อนข้าง จะปลดปล่อยกับเรื่องงานเรื่อง passion ของตัวเองเรื่องเป้าหมายในชีวิตของตัวเองอย่างอื่นเขาอาจจะแบบค่อนข้างจะนิ่งแต่ว่าถ้าเรื่องเนี้ยเขาจะให้ความสนใจเป็นพิเศษใน character เขานะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับกองที่3ก็ Character กองที่ 3 ก็ประมาณนี้ครับเป็นคนแข็งนอก อ่อนในเป็นคนอ่อนโยนภายในแต่ภายนอกไม่ได้แสดงออกแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้เหตุและผลคุมทุกอย่างเอาไว้นะครับเป็นคนที่ไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นคนที่มี แต่ถ้าเป็นคนที่แบบถ้าเป็นเรื่อง passion เรื่องการงานเรื่องอะไรต่างๆที่เป็นเป้าหมายชีวิตเนี่ยเขาพร้อมลุยเพราะนั้นถ้าคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาสามารถจุดไฟในชีวิตเขาได้เนี่ย โอเคเลยทำให้ความสัมพันธ์มันดีมากยิ่งขึ้นได้เลยนะครับผมก็ขอจบความทำนายกองที่ 3 เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสำหรับที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณนะครับคู่ควรกับความรักแบบไหนคนรักแบบไหนที่คู่ควรกับตัวคุณแล้วก็ทำให้แบบความสัมพันธ์เนี่ย มันไปต่อได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าดูจากไพ่เนี่ยนะครับจะเห็นว่า character เขาเนี่ยค่อนข้างจะมีจังหวะ ในการที่ move on มาจากบางสิ่งบางอย่างเป็นไปได้ว่าคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะว่า จบจากความสัมพันธ์มาระดับหนึ่งแล้วนะครับความสัมพันธ์เก่าๆที่มันแย่อะไรต่างๆเขาค่อนข้างจะโสดมาระยะหนึ่งเพราะว่ามันเป็นอะไรเพราะมันไพ่ Hermit นะครับเหมือนกับว่าเขา move on อะไรต่างๆมาแล้วเป็น Hermit อ่ะคือแบบใช้ชีวิตหาคำตอบในชีวิตของตัวเองใช้ชีวิต ด้วยตัวเองเป็นโสดอยู่ระยะหนึ่งไม่ใช่แบบถ้าดูจากไพ่ดูไม่เหมือนกับเพิ่งเลิก ต่อ มันจะต้องมีจังหวะ Hermit ก่อนคือแบบใช้ชีวิตโสดของตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นแบบอาจจะโสดแล้วแล้วก็อาจจะแบบสักเกิน6เดือนอ่ะผมว่าโสดเกิน6เดือน น่าจะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าคือต้องเคยผ่านประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมาก่อน นะครับแล้วด้วยตัวไพ่เนี่ยผมมองว่าการเจอกันระหว่างคุณและเขาอ่ะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมาจากลักษณะของการ เจอกันผ่านครอบครัวก็ได้มีคนแนะนำที่เป็นคนในครอบครัวอะไรก็ได้เพราะว่ามีไพ่10ถ้วยขึ้นมามีโอกาสเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันหรืออาจจะแบบเจอกันได้เลยตามพรหมลิขิตเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า The Lovers มันก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการแบบ มาเจอกันอ่ะมันเป็นโชคชะตาที่ทำให้คุณและเขาได้มาเจอกันลักษณะจะเจอกันแบบ โดยแบบไม่ได้คิดมาก่อนไม่ได้วางแผนมาก่อนว่าได้เจอกันนะครับประมาณนั้นอาจจะมีคนเข้ามาแนะนำเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าเป็นครอบครัวก็ได้ที่มาแนะนำให้คุณรู้จักกันทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ ครั้งเนี่ยผมมองว่าด้วยตัวที่ไพ่ที่มันมี10ถ้วยเนี่ยความสัมพันธ์ ครั้งต่อไปที่เขาอยากได้ที่เขาอยากจะอยู่กับคุณเนี่ยมันคือ10ถ้วยมันคือความวาดฝันว่าเขาอยากจะมีครอบครัวที่มีความสุขถ้าความสัมพันธ์ต่อไปความรักต่อไปของเขาเนี่ยเขาก็จะมี เป้าหมายถึงแบบ สร้างครอบครัวด้วยกันเลยนะมีลูกด้วยกันเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับลักษณะนั้นเพียงแต่ว่าก็จะมีไพ่เดอะมูนที่เขาก็ยังไม่เห็นภาพชัดเจนว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงดีมันก็เลยมีความ เขาเรียกว่าผมว่ามันจะมีความขัดแย้งในตัวเองอยู่เพราะว่าต่อให้เลเวอร์เข้ามาต่อให้เจอคุณแล้วรู้สึกดีแล้วก็อยากจะสร้างครอบครัวคุณเนี่ยมันยังมีไพ่5ไม้มีไพ่ The Moon ที่ว่ายังมีความกังวลแหละว่าจะไปต่อได้ไหมยังต้องมีการปรับตัวระดับหนึ่งนะครับตัวเขาเนี่ยผมมองว่าเขาค่อนข้างคิดมากนะแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุและผลค่อนข้างสูงมีความ เป็น justice คือแบบ ทั้งใจและการกระทำและอะไรต่างๆมันชั่งน้ำหนักกันอยู่ตลอดเวลานะครับคือแบบ ค่อนข้างจะมีความยุติธรรมมีความเสมอภาคว่าแบบ ได้มาเท่าไหร่ให้ไปเท่านั้นอะไรเงี้ยในความสัมพันธ์นะครับแล้วก็มีแบบ5ไม้ที่แบบต้องมีการปรับตัวระดับหนึ่งเพื่อให้เข้ากันได้ นะครับแต่ว่า ด้วยความที่เป็นเลเวอร์ผมมองว่าต่อมันก็ปรับตัวกันได้แล้วมันก็ลงตัวกันได้จนสุดท้ายเนี่ยเขาจะตัดสินใจได้ว่า ตัวคุณเนี่ยเป็นคนเป็นโอกาสที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถสร้างครอบครัวได้แบบตัวเด็กไม้ที่พร้อมที่จะผจญภัยเดินหน้าต่อไปในความรักครั้งนี้ นะครับผม energy กล่องนี้ก็เลยเป็นประมาณว่า ผมมองว่า character เขาอะ อย่างแรกคือ มีความ กลัวอยู่หน่อยๆนะครับผมมองถ้าดูจากไพ่มีความไม่มั่นใจอยู่หน่อยๆเพราะ The Moon มันเป็นความกังวลเนาะ คือตัวเขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่สามารถสร้างครอบครัวได้มั่นคงมีความสุขกันในอนาคต นะครับแล้วก็ทำให้เขามีความ กังวลอยู่หน่อยๆว่า กับคุณเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาที่เขาโสดมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าคนเนี้ยต้องโสดมาระยะหนึ่งนะแต่ว่าจบกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาก่อน อะไรประมาณนั้นนะครับถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์ของที่เขาเจอเนี่ยมันเท่าเทียมกันมันโอเคกันมันลงตัว ให้และรับเท่ากันแบบ justice แล้วก็ทุกอย่างห้าไม้มันลงตัวเนี่ยว่าแบบ มีการปรับตัวเข้าหากันแล้วโอเคนะไม่จำเป็นต้องแบบเข้ากัน 100% อ่ะคือห้าไม้เป็นแบบเหมือนแบบอาจจะมีเรื่องที่แบบต่างฝ่ายต่างไม่เข้า แบบคนละขั้วกันก็ได้คือแบบค่อยๆมาปรับจูนกันนะครับถ้าปรับจูนกันได้แล้วให้และรับเท่ากันเป็น justice ด้วยพรหมลิขิตแบบ lover เนี่ยเข้ามาเนี่ยเขาก็อยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณประมาณนั้นนะครับก็คือตัวเขาเนี่ยค่อนข้างกังวลในเพราะว่าอดีตเขาอาจจะเคยเจ็บมาก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ตัว character ลองคุยกับเขาให้ชัดว่าเป้าหมายของเขาอะถ้าคุณลองคุยมีคนคุยอยู่อะไรเงี้ยถ้าคุณลองคุยกับเขาว่า เป้าหมายในความสัมพันธ์เนี่ยคืออะไรยังไงคือคุณอยากจะแต่งงานไหมอะไรยังไงคือลองคุยกับเขาถ้าคุณเจอเขาแล้วเนี่ยถ้าเขาบอกว่าเขาอยาก แต่งงานมีลูกอะไรเงี้ยแบบครอบครัวอุ่นมีความสุขเนี่ย นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นคนนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมแล้วถ้าดูจากตัวเขาว่าถ้าให้และรับมันเท่าเทียมกันแล้วมันมีความแบบ ยังมีบางอย่างที่ต้องปรับจูนกันอย่างผมบอกไปก็อย่าเป็นคนนี้นะครับเพราะว่าพอมันลงตัวปุ๊บมันก็เป็นความรักที่ลงตัวแล้วก็สร้างครอบครัวมีความสุขได้เลยสำหรับกองที่4นะครับผมก็ขอจบคำทำนายของกองที่4เพียงเท่านี้ครับ